ตามตูดเมียต้อยต้อย
<laughs> ใต้ใต้อะ เมียก็ซื้อของใต้ใต้เหมือนกันนะ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
ได้หมดแล้วเครื่องส้มตำ แล้วก็มะพร้าวด้วยลูกลูกอยากกิน อืม
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
วันนี้มาซื้อพวกผักสดอะไร เพราะพรุ่งนี้ ลูกชายจะบวช เรามาเตรียมแล้วก็
เตรียมกับข้าวอะไรส้มตำใช่ไหม คุณพ่อแกะอันนี้ให้หน่อย แครอท
เอา เอากี่อัน
ห้าหัวห้าหัว
เอาหัวนี่นะ
เออ สิบก็ได้สิบก็ได้คุณพ่อ
นี่ให้กินมันแครอทอะไร
กินดิ เอาไปใส่กับส้มตำ
อ้าวของเราเนี่ย
โอเค อันนี้น้ำใบเตยนะคะ อาหารเช้าทานอาหารเช้าด้วยกันไหม อันนี้เป็นอาหารเช้า ก็มี ไข่พะโล้ ฟักทองแล้วก็น้ำใบเตยอันนี้เก็บจากสวนแล้วนะคะใบเตยเอามาต้ม วันนี้คุณพ่อกินทั้งใบเตยและก็น้ำขิงนะคะ คุณแม่มาลาก็ทานใบเตย
เอาตรงนี้นะ มันเจ็บตรงได้ยังไงมันแยกย้ายกันยังไงตรงนี้
น้ำขิงร้อนๆค่ะ จัดน้ำขิงไว้ให้คุณพ่อทุกเช้า น้ำขิงร้อนๆ กับบรรยากาศ ที่ตอนเช้าก็เย็นๆนิดนึง คุณพ่อขา ทานน้ำขิงค่ะ ทานน้ำขิงค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
เก็บเสื้อผ้าไปไหนจ๊ะ
กลับกทม
อ๋อนี่กำลังร้อนๆเลยนะคะควันออกหูเลยนะคะเนี่ย